ดีใจด้วยกับชัยชนะของสรรเพชร ส.สละชีพครับ
ครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยครับวันนี้นะฮะเออพูดถึงการชกในวันนี้สักนิดหนึ่งตอนที่ประกบมาเจอกับยอดกฤษดารู้สึกไงบ้าง
ก็มีตื่นเต้นครับก็คิดหนักอยู่ครับทีแรกเพราะว่าพี่เขาอึดครับอึดแข็งแรงนะครับ
อืมแสดงว่าเราเราดูคลิปพี่เข้ามาโดยตลอดเลย
ครับ
แล้วก็แก้ทางมวยมาโดยตลอดด้วย
ใช่ครับ
นะ แล้วพอขึ้นเวทีมาจริงๆ จากที่ดูคลิปและการชกจริงมันต่างกันไหม
ก็ก็ตามที่วางแผนมาครับเพราะว่าพี่เขาจะแบบช้ากว่าเราประมาณครับเขาน่าจะช้ากว่าเราเราก็อาศัยแบบลูกเข้าออกรวดเร็วอย่างเงี้ยครับ
ตามแผนเป๊ะเลย
ครับผม
นะฮะ แล้วก็ในช่วงของของปลายยกแรก เราก็ต่อยเขาจนเราได้นับแปด
ครับ
มั่นใจไหมตอนนั้น
ก็เริ่มมั่นใจครับเพราะว่าเริ่มเห็นอาวุธเขาแล้วครับเขาจังหวะพี่เขาจะออกหมัดก็เริ่มเริ่มเห็นแล้วครับ
อือหือเริ่มเริ่มปะทะไปเรื่อยๆนี่ความมั่นใจมันมากขึ้นแล้ว
ครับใช่ครับ
เพราะว่าพี่เขาช้ากว่า
ครับ
นะ ยกสองเริ่มฉายมากขึ้น
ครับก็อยากได้โบนัสครับก็เร่งเร่งต่อยเร่งห่วงห่วงหมัดมากไปหน่อยครับเลยลืมศิลปะ
เออ
แบบที่ซ้อมมาก็มีลูกเตะลูกถีบก็มาแบบคิดจะเอาโบนัสนะครับก็
เออ
ไล่กดอย่ากดหมัดกดศอกอย่างเดียว
<laughs>
ก็ขาดอาวุธไปหลายอย่างครับ
นะนั่นก็
แต่ว่าถ้าไฟต์หน้าน่าจะแบบยังไม่ตื่นเวทีก็น่าจะดีดีขึ้นกว่านี้ครับ
ของเรานี่มันมาชกที่นี่กี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งแรกครับ
นี่ครั้งแรก
ครับ
ครั้งแรกที่ชกได้ขนาดนี้นี่มันมีรู้สึกว่ามันมันตื่นเต้นเร้าใจหรืออะไรบ้างไหม
ก็ตื่นเต้น
แขนแข้งขาสั่นไหม
ไม่เท่าไรครับตื่นเต้นมากกว่าครับ
ตื่นเต้นมากกว่า
กลัวกลัวทำออกมาได้ไม่ดีพออย่างเงี้ยครับ
นะฮะ ยกสามยกสามนี่เรามีเวลาอีกแค่สามนาทีเท่านั้นเองในการที่จะน็อกเขา
ครับ
ตอนนั้นรู้สึกว่าเล่นงานเขามีมีแผลแตกเกิดขึ้นมา
ใช่ครับแสกใต้ตาแล้วก็ก็เลือดออกเยอะ
กี่แผล
ก็น่าจะสองสามแผลครับสองแผลมั้ง
โอ้ตอนนั้นนี่ยกสามเขาก็บ้าเลือดเหมือนกันแหละ
ใช่ครับ
ไล่บทไล่บี้เราตกใจไหมตอนนั้น
ก็พยายามคุมสติให้อยู่ครับก็
อือหือ
ก็โดนอาวุธพี่เขาเหมือนกันครับก็มีมึนมีขาขาเปรี้ยๆโดนอาวุธแล้วขาปัดๆนิดนึงครับ
เออ แต่ก็โอเคครบยกได้
ครับผม
นะฮะ อย่างไรก็ตามทีฮะ ถือว่าไปเป็นเป็นชัยชนะที่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงในการเปิดตัวในครั้งนี้ เชื่อว่าข้อผิดพลาดหรือว่าเราต้องกลับไปแก้ไขอะไรอีกบ้างสามเพชร
ก็ก็หลายอย่างครับ
อย่างเช่น
ลูกการฟิตซ้อมเสริมหมัดเสริมศอกให้ เยอะขึ้นครับสเต็ปเท้าด้วยครับครับผม
อือหือ สเต็ปเท้าวันนี้นี่หลายๆคนชมว่าโอ้โหค่อนข้างที่จะออกอาวุธได้ได้ไวมาก speed หมัดไวมาก โอเคไหมฮะวันนี้พอใจไหมตรงนี้ไหม
ก็พอใจครับยังไม่ได้เห็นคลิป <laughs> ต้องกลับไปดูคลิปตัวเอง
อ๋อครับผมนะฮะเชื่อว่าแฟนรายการของเราเนี่ยแฟนแฟนของเราเนี่ยนะฮะแฟนของสรรเพชรเนี่ย ดูไฟเนี่ยเยอะมากนะฮะ เอฟ ซี ของเราคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วย ติดตามแล้วก็ชื่นชอบผมนะครับผมก็จะพัฒนาฝีมือ ไปเรื่อยๆครับไม่ ไม่อยู่กับที่ครับแน่นอนครับต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับขอบคุณครับ
ครับ
สรรเพชรครับตอนนี้ชนะติดต่อกันกี่ไฟต์แล้ว
ไฟท์ที่ห้าครับ
ห้าไฟต์ติดต่อกันแล้ว
ครับผม
วางแผนอนาคตข้างหน้ายังไงบ้าง
ก็ ก็ฟิตซ้อมให้หนักกว่าเดิมครับไม่รู้ว่าจะเจอกับใครหรือว่า ไปในแบบไหนก็ ต้องเตรียมตัวให้ดีไว้ตลอดครับ
สรรเพชรสรรเพชรอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ปีนี้ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบ
เดือนเดือนหน้ายี่สิบสี่ครับ
โอ้ก็ยังยังสามารถที่ชกได้อีกนานเลยล่ะว่างานนะครับก็รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีแล้วกันนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับสรรเพชรครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ